สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ ชาวนาระงมทวงเงินประกันรายได้ข้าวนะคะค่ะวันที่เจ็ด มกราคมนะคะหกสี่นะจ๊ะเนาะนายกสมาคมชาวนารับเรื่องร้องทุกข์ระงมประเทศ ทวงเงินประกันรายได้ข้าวเงินช่วยเหลือห้าร้อยบาทรอบสองเร่งรัดตามสัญญาที่รับปากไว้นะคะอันนี้ ก็มีข่าวหลายวันแล้วเนาะจ๊ะเนาะ ความคืบหน้าสำหรับโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวปี หกสามทับหกสี่ หรือประกันราคาข้าวนี่เนาะจ๊ะเนาะ เงินยังไม่เข้าบัญชี นายปราโมทนายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทยเพิ่นก็เปิดเผยว่านะคะการดำเนินโครงการประกันรายได้ข้าวมีงบประมาณไม่เพียงพอดังนั้นอยากให้รัฐบาลรีบแก้ไขปัญหาโดยเร็วที่สุดนะคะซึ่งในขณะนี้ได้รับการร้องเรียนจากสมาชิกชาวนา ทั่วประเทศว่าจ่ายเงินส่วนต่างการชดเชยประกันรายได้ข้าวยังไม่ได้กันเลยมีบางคนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะดังนั้นก็อยากให้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาโดยเร็วที่สุด เพราะถ้าวันนี้ไม่ ออกมาแก้ปัญหาทางสมาคมก็คงจะไม่สามารถที่จะหยุดยั้งหรือห้ามปรามไม่ให้สมาชิกเข้าไปทวงค่า ข้าวที่ กระทรวงพาณิชย์เนาะจ้ะเนาะหรือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือทำเนียบรัฐบาลได้ขอให้มีความชัดเจนโดยเร็วที่สุดนะคะอันนี้คือไม่ได้ขู่แต่เป็นเรื่องจริง รวมทั้งเรื่องเงินช่วยเหลือชาวนา ห้าร้อยบาทในรอบที่สองก็ต้องทำตามสัญญาเช่นเดียวกันนะคะ พี่น้องประชาชนเพิ่นก็เข้าไปเช็คแล้วเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าเงินก็ยังไม่เข้าจนป่านนี้นะคะตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะ โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสามทับหกสี่ นะคะ เพิ่มเติมจากกรอบวงเงินงบประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าสิบหก ล้านบาทเดิมนบข.เพิ่มวงเงิน ไว้ที่ สี่จุดแปดแปด หมื่นล้านบาทแต่โดนลดงบประมาณไปที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติจำนวน สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดจุดสามห้า นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวเลขที่เพื่อนแจ้งเนาะค่ะเนาะ ปัจจุบันทำให้การจ่ายเงินไม่เพียงพอนะคะ การเคาะประกันราคาข้าวให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวก็มีการเคาะ ราคาการจ่ายถึงงวดที่เก้าแล้วเนาะค่ะ อันนี้แม่ไก่ก็แจ้งไปแล้วเนาะจ้ะเนาะสำหรับ ประกันราคาข้าวงวดที่เก้านะคะ ให้กับเกษตรกรที่เกี่ยวข้าวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ เป็นเงินจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ หกจุดเก้าเก้า ล้านบาท ตามเป้าหมายที่จะเคาะราคาทั้งหมด สามสิบ งวดนะคะ อันนี้สำหรับพี่น้องชาวนาเนาะจ้ะเนาะ เพิ่งถึงงวดที่เก้าก็ยังบ่ทันได้เงินเนาะจ้ะเนาะ อันนี้แม่ไก่ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกภาคส่วนนะคะ แม่ไก่ก็จะพยายาม ตามข่าวนะคะสำหรับพี่น้องชาวนา พี่น้องเกษตรกรเรานะคะ ว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรแม่ไก่ก็จะแจ้งเป็นระยะระยะนะคะ ทุกวันนะคะเนาะถ้ามือใดแม่ไก่บ่ได้แจ้งแม่ไก่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อสำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ